มันใหญ่มันก็แล่นลงมาอีกมัน
มันบ่แลไปใคร
แขนน่ะไปยังแขนน่ะ
เอาบ่
เก่า
แคนอันนั้นเด้
มามา
แคนอยู่ในตู้อุ่นเด้
อยากนอน
โอ้มันนอนฮะกระตื่นสิเป็นบ้าบ่เฒ่ากะ
นอนบ่เมื่อกี้
โอ้ยมันนอนตั้งแต่เช้าโอ้โห ฮะกระตื่นมันหักนี่
กินข้าวรับอีกแล้ว
เอ้า
โพดโพว่าเย็นกระดักกระดอ กินลายก็อยากนอน
โอ้ยกินลาบสิอยาก
เอ้ยนอนมา
อยากนอน
มาคอยคาดคอยคาดหน้ามันนี่ก็เลยไออีก
เราคือบุรุษมา
เราเมื่อยหลุดเราหนังนั่นแหละเอามากับมาห่อ
เอาลูกเอาเอา
ยืนมากินตามหมดหู
เอามาเอาไว้ไหม เออมาเอามาเอาลูกมาเอาน้ำกัน โอ้ เอาแทนเอาเอาบักน้องยังมาเอาเลย
เทพสิมเขาขึ้นมาเฮ้ยโมนี่ เมียต้นเละเป็นคนก่อใส่ตู้เย็นมาอยู่เฮือนบุ
หยังอีแหละ
ไปหากระต้มเวลาเธอไปตีไก่ ถือไว้ดีพี่น้อง
มันสิเกี่ยวยังกันนั่นน่ะ
ไปไปต้มแล้วสิเด้ถิ่มกันแล้วไปเตะไก่แล้วก็เอามาต้ม
เมียบ่าวแทกพี่น้องเอ้ยเฮาก็ออกคลิป
ดิปลาลูกมัน
สบายดีแล้ว
ทุก
ได้เก็บได้เก็บข้าวโพดด้วยแม่มื้อนี้นะ ได้หักอยู่
ได้หมูต้มมาจิมาเทถิ่มลอยเช้า
เชื่อถิ่มมานั่งปอกกินอิ่มแล้วค่ะ
เออ จ่าจ่าอยากเททีมข้อหมูบ่
กินอิ่มแล้วได้
ว่าเราได้จอกเราว่าจักหมูอย่างงี้ก็ได้กิน
บอกกินอิ่มมาทำเป็นเนียน
ช่วงช่วงเราเป็นน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปเราไว้ให้เราเบิ่งเนาะ
กูว่าไม่อยากถ่ายคลิปอยู่บอกไก่เอาโทรศัพท์กูลงมือมือน่ะกูเลยบ่ได้หยัง
เอาลูกเอา
กูสิกูสิถ่ายไม่ได้เบิ่นเบิ่งยวดเมียเบิ่นยุ้มนางหัวดึง
เออดึงทื่นดึงทื่น
บ่ได้สู้เก๊กขนาดเวมานี่
อยากจะเล่นวะ
ผมเคยเป็นอะไรจะเกลือเลย
เมียเมียหมอหนึ่งนางหัวดึงทื่นดึงทื่นเนี่ยมีโทรศัพท์สิถ่ายไว้นะหมอเบิ่งอยู่
อ้าวจะมาเล่นนั่นนั่นเอา
เมียหมอหึงแต่หึงแต่หึงเลยได้โอกาส
ได้โอกาสดึงนางหัว
เขาจะช่วงเมา เขาจะช่วงเมา
มันชุกบ่ลาวม่วงคือบ่เก็บมาได้
อะไรลอย
หยัง
มื้อนี้แห้งห้อนกับเมื่อวานนี่
คนสิโตกบ่จัก
เจ้าบักหน้ากูน่ะขาโตจ้ะ
เป็นหยัง
กระโตกช่องใบ
โอ้โหยห้องมาเจ้าเลยมาอยู่น้ำซุมเฮาเอง
มันมาอยู่น้ำเฮาเองมันจะได้กระโตกซองใบ
หมา
มันก็บ่ได้แล้ว
งามหางามบ่ได้หายเด้อบักนะ
เอาไม่ได้หายเจ้าก็เอาเมื่อแล้ว
บักหน้ากันเลย
เอาเมื่อแล้วมื้อแรงก็สิเอาเมื่อ
เอาเมื่อนกับมาของเก่า
มันก็ลงมาของเก่า
อีเตี้ยมันสิไปเอา
นะเอ้ยนะมาเนี่ยมาเนี่ย
อีเตี้ยนะเมื่อเอามันลอย
มันติดเฮาเลยมาตัวนี้
บอกได้กันอีเตี้ยบ่มาเมื่อมันบ่ได้มาแล้ว
ตัวหนึ่งนะแห้งสีแห้งสีหน้าคักของผู้นี้อยู่เฮือนผู้นี้นะ
เขาเห็นอยู่ทั้งมันบอกอ้วน
ได้อยู่มาป้านะด้า
ยังเบิ่งนะป้ามันสิได้บ่สองตัวได้ตัวเดียว
เขาเอาเบิดแล้ว
ก็แม่นเขาเอาไปเบิดแหละติ
จ้าบ่ฮู้เอาไปเบิ
ให้แต่บ้าน
บ่แมนบ่แมนเขา
ดก็อย่า
นูน
เอาอันมาอันยังก่อคนยุยเขาไปไปจาก
เขาบ่เอาตัวนะไม้ไว้
นะ
มีไม้อยู่สองตัวเนาะจากไม้ไผ่ตัวหนึ่งแล้วก็ไม้
หนนะตัวนั้นน่ะเต็มตัวนั้นน่ะเต็มจอกขนาดนะ
เอาลงมาโลดได้เอ้ย
ไม่อยากกินหมักหมี่เลย
ว่าไม่กินไม่กินน้ำจะเจาะนะกัวเฮ้ย
ว้าย อย่ากินแกที่เอาไปคิดให้แล้วขนาด
ไม่อยากกินแบบ
นี่ทำแบบใส่มือให้ยามันใส่ดำ
มันเละๆ
หึ
อากาศก็ร้อนร้อนเมื่อวานนี่ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตก
ใส่ไม่ใส่ติดใส่ตอก
อันนั้นฝนตกหาเมื่ออย่าเล่นน้ำเด้อหาเด้อ
อย่าเด่นมึงว่าให้เขาลงมาแต่วันที่สามพี่เด้อ เอ็นเข้ามาแขกชิเมื่อแล้วเขาชิเมื่อแล้วเด้มือแรง
พี่นาง พี่นางพี่นางพี่นาง
บอกมันเด้อฉันให้มันลงมาแต่ที่สาม
ลงมายังวันนี้
ลงมาปุ้น
บุญยังบุญวันที่สิบสี่
เป็นขึ้นร้อย
ฟัง
จะสี่เจ้าหา
โตขึ้น
ขึ้นครบในหนึ่ง
บ่บอก
ยืมคมหนึ่ง
ไปเฮือนบ่นัดบ่นัดบ่หยังเจ้าเนาะ
มันได้บอกนัด
อะไรผู้บ่าวเจ้าเฮ้ย
อืม
สิไปนำเนาะข้อยกะ
เอาอยู่กรุงเทพ
โอ้ยอะไรก็หมดแดงแล้วบัด
บ้านใด
เอาบ้านน้ำคำ
อยาก
กูได้บอกนัด
เอาบ่าว
อืมเห็นยัง
บัก
เจ้า
กันเนาะนะฮะ
หน้า
ฮะ
บักหน้านะ
อย่าหยอก
บวงบวง
หน้านี่ไส
กันลูก
บวงบวงหาบวงให้ไหมแน่
มันน่าหัวคำนี่เด้บ่าวนี่เด้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นมันแดดนะ
บ่นัดดีเจนะ
เออ
มาแม่หาให้ไหมลูกมา
สิไปนำเนาะข้อยกะ
ลูกจะว่อนนะ
เออ
บังห้ามบังห้ามขึ้นป้าบวงแขก
เอาให้น้องซะโอ้ยรักเอ้ยคะแนนขอเอ้ยขอคือเอามาตอนแรกนี่
บังห้ามขึ้นป้าบวงแขกไปก้านหนึ่ง เออบังง่ายน่ะขึ้นป้าเอาตอนนี้ให้น้อง ไว้ไว้
เด้อหมดเด้อ
แซ่บ
ไปกินอ่ะ
น่ะน้องกันได้ไหม
ไปซื้อเอา
เราต้องเอาเอาไปถิ่มเอาไปถิ่มด้วย
ไปซื้อ
ไม่ถิ่มหรอก
เออเดี๋ยวไปซื้อไปนำความไปได้
ก็ไปไหนบ่เองเหรอ
บ่พาไพ่สิไพ่สิพายกันเล็ก
เอามาแดด
อืม
บ่วงอีแบบมึง
แต่อย่าลืมลงมาเห็ดกล้วยสาบมึงก็ลงมาแต่วันที่สามแล้วด่ามึงจังจะได้เห็ดกล้วยสาบ
อืม
กล้วยสาเพิ่นหยังเฮ็ดกินนี่
นี่เตรียมขา
อืม
เห็ดขายเลย
ลงมากระตัดเลยเพื่อน
บางที เราทวงเงินก่อน
ขาลงมากระตัดเลยเพื่อน
มันแก่แห้ง
เขาทอดเป็นเขาแล้วเขาเคยทอดขายอยู่ กับมันเดี๋ยวป้าเขาเคยทอดมันอีดอีดอีด
บ่ได้ฉันบอกไปเอาเอง
มันมันทอด
ปลาดู
เอ้ย
มุนนะเดินกูน่ะ
อ้าวไก่เต้นเต้น
น้องไปร้านค้าอาหารปู่บ่อยบ่ได้พากันขี่รถ โพดโพ
เออลงมาลงมาบ้านี้
โพดโพ
คราวนี้ไม่ต้องญาติกันแล้ว
เออท่านบ่ต้องญาติกันนะ
มาใช้เกิบไปมาใช้เกิบ
อืม
ใส่เกิบลูกน้องนะใส่เกิบ
มาลาลานี่นี่
ฮะ
นี่นี่นี่ให้เก็บแล้ว
เป่าป่ะ
โอเค
คมขอยเลยบ่มัก
บางครั้งที่นอนนะแม่บ่มาแรง
ฮะขมหอมแล้วนี่แสบมันหอม
นอนนะแม่บ่
ข้อยมัก
แสบอันนี้คือชอบ
ไปไปตั้งเล่น
หึ
แท็ก
นอนบ่
เอาแก้วมาดู
ปล่อยบักเยี่ยมจะคุดนี่
นี่คือเปิดมาได้
แก้วอะไร
ไม่ก็ได้ก็ได้
โอ้แม่
โอ้ยอันหนักกระเพาะมาให้ข่อย
เจ้าบ่กินติ
เฮายา
เฮ้ยแก้ว
เฮายา
อืม
บ่มีจอกนะจอกเบิดเท่า
เล่นน้ำกัน
นี่นั่นเด้
นี้แหละ
เด้อลูกเล่นน้ำกันเด้อ
ผู้น่ะผู้
แท็ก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 เสือมัน เสือตกแล้วนะ
เออเล่นน้ำกันนะ
ถ้าเจ้ากินน่ะเป็นตัวยาบางคนก็กินแล้วก็นะ
ตายนะ
มันสะสมเลย หย่ากินไหมหย่าโออิชิ มันให้กิน
กินโล ตัวอีชีดำละปวดกูกินผู้เดียวกูก็เบิด
อืม
บ่พอซ้ำบ่
บ่พอซ้ำ
หึ
ส่งไอ้
แซ่
มันบ่
น้อง
บได้ค่ะมันบ่ได้ขม
หวาน
แซ่แท็กมาสิมึงด้วยแท็ก
เอามือนะเฮือนน่ะกูบ่ได้กินนะคะนะ น้ำเนี่ยกูก็บ่ได้กินซะติ้งดินซะมื้อช่องจอกก็ตั้งไว้มาแต่เฮ็ดกินมันจ้างก็โตกินซื่อ
ที่ไหนก็ตีกันปุ้นอย่างเงี้ย
ฮ้อนฮ้อน
อย่างที่เราขึ้นเมื่อเมื่อไม่แท็กมันแล้วต้องบ่ฮู้เนาะ
สองไอ้น้องพากันเล่นหักตีบ่ตีก็ตีกันได้พี่น้องเอ้ย เล่นบ่แล้วก็เล่นนำกันเอาแม่นบ่แล้วบ่ได้ญาติของกันตีกัน อ้ายกับน้อง
เช่น ไถนา แม่มาทำไถนาอยู่
อืม
นี่นี่ไม่ไม่ต้องไถนาอย่างนี้ มันก็เอาอัพอีกมันเอาอัพมันทำเป็น
อ้าวดึกขี้ดินลงอีกแล้ว กูล่างใหม่ๆเบิ่ง อย่าเฮ็ด กูล่างมันเกลี้ยงคักแล้วนะน้ำเต็มหมดปลอ
มักม่วงมักม่วง
บักได้เฮ็ดบอกเด้อ คันขี้ดินแล้วระวัง
บักเสือ บักบักเสือเหลือง บักเสือเหลือง เสือเหลือง
แทงบ่เฮ็ดนะ
มันคือเรื่องทำ
เสือเหลืองทำบ่
บ่มีงัวนะตัวอันเลย
บักเตี้ยทำนาอยู่ ตอนนี้มันเอาใหม่เลยตอนตอนนี้
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันมีห้อง
แล้วงานแล้วสิ้นเหลือแต่วันที่ยี่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องบุญบ้านเฮาเองพี่น้องเอ้ย
มันไทยนาอย่างนี้ มันเอามีด
บุญบ้านแม่น้องแทนเอง
มันก็ กันอ่ะ
ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าสองมื้อสองคืนพี่น้อง
มันทำ
จีบหายไว้บอดแหละ ในอันบุญบังไฟสองมื้อสองคืน
ตอนนี้มันตอนนี้มันชี แล้ว
มื้อแรงกะเขาเมีย เอาแท็ก เขาเอาแท็กกับเมื่อบานนะพี่น้องเมื่อบานเมียเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิลงมามื้อใด
มันชีไทย มันชีไทย ไม่ใช่
ฮ้อนกระดักกระดอ
ไทยต่อ มันชีไทยไทยไทยนะไทยนะ นะนี่ไทยนะไทยนะไทยนะไทยไทย
เอ้า ไปสุดละ
เดี๋ยว
โอ้บ่อายแต่เตะ ใครจะบ่อายแท้
อันนี้ล่ำอิหยังอันนี้นะ
อย่า
บ่
มันมีแมงจุจีเนี่ยค่ะนะป้า
ฮะ
มันมีแมงจุจีในกบอัน
กกหยัง
จักโตะ
แค่โกกลาง
โปกกระปุกอันนี้
เอามาแต่ไสแม่
แต่มานี่คือกี่
เรียกก็ทำแบบนี้ต่อ
อ๋ออันนี้จุจี้เต็มอยู่นี่นะ
ถ้าเอาทางนี้ก็มีทำเป็ดเป็ดเป็ด
บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณลงนา เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องแทนเนาะ นี่แหละพี่น้องหน้าน้องไผ่ เฮากับครั้งแรกที่พี่น้องที่ได้ถ่ายนะอัน เมียน้องดีแท็ก